คนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้เกี่ยวกับมะพร้าวกะทิ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาว่ามะพร้าวกะทิก็คือมะพร้าวเวลาเราจะเลือกมะพร้าวกะทิเนี่ยก็คือให้ฟังจากเสียงน้ำลูกไหนไม่มีเสียงน้ำลูกนั้นก็คือจะมีโอกาสเป็นมะพร้าวกะทิแต่จริงๆแล้วเชื่อไหมครับว่ามะพร้าวที่ไม่มีเสียงเนี่ยก็ ไม่ใช่ว่าจะเป็นกะทิเสมอไปผมยกตัวอย่างวันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดู2ลูกครับอย่างลูกเนี้ยเป็นมะพร้าวกะทิแต่มีเสียงน้ำนะ เนี่ย ครับ แต่ลูกนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่กะทิ แต่ก็มีเสียงไม่มีเสียงน้ำเลยเงียบเลยครับลูกนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดเราฟังเสียงกะลานะครับเสียงกะลาก็เช่นเดียวกัน แทบจะไม่ต่างกันเลย นะครับสองลูกนี้เสียงแทบจะไม่ต่างกันเลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นมะพร้าวกะทินะครับซึ่งอันนี้บอกว่าเป็นค่อนข้างยากแต่สำหรับมะพร้าวนะครับที่ไม่มีเสียงนะครับอย่างลูกเนี้ย ที่ไม่มีเสียงแต่ที่เราดูแล้วอาจจะไม่ใช่กะทิก็เพราะว่าน้ำหนักลูกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่นะครับซึ่งลูกนี้เองเนี่ยจากที่เราดูก็คืออาจจะเป็นมะพร้าวที่งอกแล้ว นะครับจนข้างในมันเป็นจาวทั้งลูกแล้วหรืออาจจะเป็นมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวทุยนะครับที่มันไม่มีน้ำใดๆเลยในลูกนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาผ่าพิสูจน์ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับ เริ่มเลย เดี๋ยวมาดูมะพร้าวกะทิกันแล้วกันนะครับ อันนี้ดูง่าย ใช่แน่นอน นะครับเดี๋ยวให้ดูลูกนี้เนื้อมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราเลยมาผ่าให้ดูนะครับ นะครับ น้ำจะเหนียว อย่างนี้ครับแต่เนื้อที่อย่างที่บอกมันเนื้อจะไม่ค่อยดีครับลูกนี้ก็เลยเอามาผ่าให้ดูครับ แบบนี้นะครับ มาแยกไว้ก่อน แต่แบบนี้นะครับ อันเนี้ยฟันธงเลยว่าไม่ใช่กะทิแน่นอนครับถึงไม่มีเสียงน้ำครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นมะพร้าวอะไรอาจจะเป็นมะพร้าวงอกผมคิดว่าน่าจะเป็นมะพร้าวที่งอกแล้วนะครับลูกนี้ อุ้ย กระจายเลย นะจริงด้วย นี่แบบนี้ครับ อันนี้คือจาวมันนะครับ
จาวเต็มเลย
นี่ครับ ซึ่งมะพร้าวปกติแล้วมันจะไม่สามารถงอกได้นี่ก็ไม่ใช่มะพร้าวกะทิแน่นอนนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการเลือกมะพร้าวกะทิซึ่งหลายๆคนบอกถ้าเกิดเราดูจากการที่มันไม่มีเสียงน้ำเนี่ยก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นมะพร้าวกะทินะอันนี้ก็คือต้องใช้ประสบการณ์นะครับอย่างแบบเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสค่อนข้างยากนะเพราะเสียงเงียบเลยครับก็บอกว่าจะต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรในการแยกนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ